โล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 ฮัลโหลโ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 ล โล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  ฮัลโหลโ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 ล โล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  ฮัลโหลโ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 ล ขับรถอีแตกเธอว่ะ
แต่ความรัก
จุบเต็มหน้าเลย
ความรัก
ฮัลโหลครับ
ยืนข้างประตูรถหน่อยลูก
ดีเข้ามา
ตายพี่ชาย
พี่สาว พาไปร้านขายรถหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้อ่ะเราไม่ว่างไปแล้ว
ไม่เดินเดินไปส่งได้ไหม
ไม่ได้
ขับรถอีแตก
ให้เดินไปส่งอีกเหรอ
ใช่ใช่ก็เนี่ยเดินเดินไปด้วยกันนะครับ
ห้าม
ไม่ไป
แล้วแล้วผมติดรถพี่คนนี้ไปได้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย
หยอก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 
ขึ้นมา
ไปถามเขาเองไปถามเขาเอง
น่าเขาเชิญแล้วอ่ะเขาเชิญแล้วผมก็ต้องเสด็จดี
ดีดีพาอุ้มเอ๋อเลยดีอุ้มเอ๋อ
ตำรวจครบไหม
เออไปอุ้มเอ๋อเลยไม่ส่ง
ใจเย็นนะพี่ชายเด็กตาดำๆเนาะ
ตำรวจครบหมอครบไปจัดเลย
ไม่เด็กตาดำๆมันเพิ่งจะทำลงหรอมึงเนี่ยเพิ่งเอาตีนมาเหยียบที่นี่เลยเนี่ย เท้าเพิ่งจะแตะพื้นเองคุณ
อ๋อเพิ่งจะ landing ลงมา
ใช่ครับ
ก็นี่ไงเปิดการ landing ด้วยการอุ้มเอ๋อ
โอ้อันนี้อันนี้เลิกดีใช่ไหม
ใช่
ครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยครับขอให้หาแฟนได้นะครับ อืม อืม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  แงน แหว วันแรกของวินซารุ มันต้องมีบัตรทำงานไหมวะ โอ้โห เอายิ่งเกินโอ้ พี่ชายครับ
ครับผมว่าไงครับ
จะไปทำงานมันต้องมีบัตรไหมครับเนี่ย
แม็กไปไหนก็ไปไปแม็ก
เออไม่ครับไม่ครับไม่ต้องมีบัตรไม่ต้องมีบัตร
โอเคครับขอบคุณครับ พี่ชายมีค่าน้ำมันสักร้อยหนึ่งไหมครับ
เออไม่มีเลยครับตอนนี้ตอนนี้จนมาก
นี่หาหาแดกเองเถอะวะสัตว์ วิ โอ้โหอยากกินซี่อ่ะ วันหนึ่งวิ เกือบชนนี่เฮียขับแม่งไม่แหกตาดูเลยซัดนี่แม่ง
ไอโอ๊ตวาโลไม้
เอม ผม stream อยู่
อ๋อเออเรียนไปก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงขอสักชั่วโมง
เออเรียนไปก่อน
มันต้องไปทำอะไรก่อน หมูอุดอูด ฟาร์มหมูอุดอูด คนเมืองนี้แม่งโคตรใจดำไอ้เหี้ยขอร้อยหนึ่งสองร้อยไม่มีเศษมาโทษ ต้องไปขอแบบพวกรุ่นใหญ่รุ่นโต เขาจะให้ แม่ นั่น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 รอบตัดแหละ แม่นั่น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  อุ้ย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  เฮีย อุ้ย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 ทำไมมันตกจัง เออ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  โอ้ย บอกใครดีเด้